เจ้าหน้าที่นำเรือกู้ภัยทางทะเลไปช่วยชาวรัสเซีย หก คนนะคะ ซึ่ง สอง ใน หก เป็นเด็กค่ะ พากลับมาที่ฝั่งเมืองพัทยากลับมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ สิ่งที่น่าเศร้าใจก็คือทั้ง หก คนเนี่ยถูกเรือรับจ้างไปปล่อยทิ้งเอาไว้ที่เกาะสาก เกาะสากเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆนะคะ อนุญาตให้เที่ยวได้เฉพาะตามช่วงเวลาเท่านั้น ไม่ได้ไปได้ตลอด ไม่ได้มีเรือเข้าออกตลอดเวลาค่ะ นักท่องเที่ยวให้ข้อมูลว่ามาที่แหลมบาลีไฮซื้อตั๋วเรือจ้างจากบริษัทแห่งหนึ่ง ก็มีสติกเกอร์รูปการ์ตูนปิกาจูนะคะ ติดอยู่เป็นสัญลักษณ์ ไปที่เกาะสากตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้า มีกำหนดกลับ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเย็น แต่พอมาถึงจุดนัดพบไม่มีเรือมารับแล้วค่ะ การตกอยู่ในความมืดทำให้พวกเขากลัวมากนะคะ แต่ ยังถือว่าเป็นโชคที่ดี ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ย ไปช่วยกลับมาได้อย่างปลอดภัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเขาผิดหวังอย่างมากนะคะ เนื่องจากว่าในกลุ่มเนี่ยมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิง เจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลแล้วก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะ ว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเรื่องเรือโดยสารรับจ้างที่รับเงินจากนักท่องเที่ยวนัดว่าจะไปรับแล้วก็ไม่ไปรับสำหรับพื้นที่ชลบุรีเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมักจะเกิดปัญหาขึ้นที่เกาะล้าน เกาะสากเนี่ยไม่เคยเจอ เพราะว่าทั้งเปลี่ยวแล้วก็ไม่มีที่พักด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่พอรับกลับมาที่ฝั่งพัทยาได้แล้วก็ส่งกลับที่พักนะคะ เนื่องจากว่าก็ขาดทั้งน้ำทั้งอาหาร โดยจะเรียกเรือรับจ้างลำต้นเหตุมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ